สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map ซ่อนแอบนะครับ Hide and Seek นั่นเอง เย้ และตอนนี้นะเราก็อยู่ใน map แล้วที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ตัวละครของผมนะครับ เขาให้มาดูแสดงของเขาเฉยๆนะครับ ที่เขากำลังเล่นอยู่นะ ตอนนี้ผมอยู่ในล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้เนาะ และตอนนี้เขาให้เรามาดูก่อนนะ เพราะว่าผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ทำล็อบบี้แล้วให้คนอยู่ในล็อบบี้นะครับ ผมก็งงครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มีล็อบบี้นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็กำลังวิ่งไปเลยนะ ตอนนี้มันกำลังวิ่งไปเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ ต้องบอกว่าใครมาดูคลิปสั้นของผมหรือคลิปยาวเนี่ย กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชม เพราะไม่ถ้าพูดกรุณามันก็บอกเอาพูดว่าขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะ เพราะว่ามีคนกดน้อยมาก แล้วก็ตัวเลขก็แทบจะไม่พุ่งเลยนะก็ผมก็ขอบคุณที่คำชมของคลิปสั้นที่ผมเพิ่งลงไปนะ BNBC or Die นะที่ part ที่ 6 เนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เขาบอกว่าขณะนี้คุณกำลังชมเกมที่กำลังดำเนินการอยู่ เกมใหม่จะเริ่มในอีกไม่ช้า คือตอนนี้เราจะไปในเกมใหม่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกมที่กำลังดำเนินการ ชมเกม เขาเรียกว่าชมคนหานะ แล้วก็สามารถดูผู้เล่นถัดไปได้คนนี้เขาก็ซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็แล้วแต่เขานะว่าตรงนี้จะเนียนหรือไม่เนียนนะอีกคนนึงก็ปีนไปเรื่อยเลยนะ ไม่รู้เขาจะปีนไปทำไมนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคนหาจะมี2ผู้เล่นนะที่รอดชีวิตอยู่ อันนี้คือโหมดการมองเห็นนะ ถ้าใครไม่รู้ก็ดูจอตัวหนังสือช่องที่อยู่ช่องสีฟ้าๆด้านบนนี่เขาสามารถทะลุเตียงได้เลยเหรอ ไม่รู้นะ เขาก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้เขาเกมไม่เริ่ม ไม่รู้นะว่าทำไมเกมถึงไม่เริ่ม ซึ่งผมจะมีอะไรจะบอกนะเกมนี้มีแผ่นกระโดดให้เราสามารถกระโดดได้ ซึ่งมันชื่อว่า Hide and Seek Electrics นะ แต่ผมว่า Hide and Seek นะมาดูเรียกง่ายดีนะ ตอนนี้เรามาแล้ว เย่จบเกมแล้ว ซึ่งตอนนี้มีผู้เล่นพบผู้เล่น 79 คนนะตอนนี้เลือกแผนที่แล้ว เราได้ไปอะไร ขอเป็นสนามหลังบ้าน เพราะเนียนที่สุดนะคะ สนามหลังบ้านเย้วิทำไมมันเป็นตามคำขอเลย นั่นน่ะสิมันเป็นตามคำขอไง ไม่อยากเป็นคนหา ถ้าเป็นคนหาน่าจะ หาเยอะน่าดูเนาะ อ่ะ ไม่ใช่เราเป็นคนซ่อนเย่ เราเล่นกันสองตาเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่า เกมนี้ค่อนข้างที่จะยาวใช้ได้เลยนะมาแล้วอันนี้คือตัวละครของเรานะทุกคนบอกว่า ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่านี่คือตัวละครของผมนะเพราะผมเคยเล่นเกมนี้ไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะเมื่อปี66 67 เอ้ย66 65เนี่ยใช่ แล้วก็ไปเลยนะแล้วก็จะไปที่ต้นใหญ่นู่นเลยนะ กระโดดกระโดดเพื่อความเร็ว กระโดดกระโดด เกมนี้วิ่งไม่ได้นะพวกข่าวร้ายก่อนว่าวิ่งไม่ได้นะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ กรุณาว่า กล้องกระโดดอย่างเดียวนะเพื่อความรวดเร็ว จะทันหรือเปล่าโอเคทัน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  อ้าว เขาออกจากเกมไปนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงออกจากเกมนะคะ อ่ะ ผ่านไปตาหนึ่งแล้วอ่ะอีกตาหนึ่งแล้วก็จบคลิปแล้วนะ ทำไมจบคลิปเร็วจังคลิปนี้ใช่นะจนจบคลิปเร็วมาก ผมคุยกับท่านผู้ชมนะไม่ได้คุยกับ คนเดียวไม่ได้คุยคนเดียวนะห้องใต้หลังคาแบบต่อไปเย้ ใครจะได้เป็นใครจะได้เป็น ไม่ใช่ผมใช่ไหมเนี่ย โอเค ปิง603030ถ้าผมอ่านชื่อเขาไม่ถูกก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ โอเค ไปซ่อนแล้วบ๊ายบายไม่รออะไรแล้วไปซ่อนแล้วไปซ่อนแล้ว ซ่อนแล้วไปซ่อนแล้ว อ่ะเรามาอยู่ตรงนี้กันดีกว่า เราไปอยู่บนหลังคากันดีกว่า ไม่ก็อยู่ตรงเนี้ย อ่ะมาอยู่บนหลังคากันดีกว่า เอ้ยหรือว่าเรามาอยู่ข้างล่างถ้าบนหลังคาเขาน่าจะเห็นนะครับ อ่ะเราไปอยู่ข้างล่างดีกว่าตอนนี้เขาอยู่ในกล่องน้ำแข็งตอนนี้เรากำลังชมเขาอยู่นะครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าเราจะต้องจับคนให้ได้นะไม่เอานะห้ามจับเราโอเคไหม เล่นมุกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเฮ้ยแสดงกันซ่อนนี่มันเวลาเหลือผู้ซ่อน5 4 3 2 1 0โอเคเกมเริ่ม <laughs> เขาออกมาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะเขาเหมือนไม่เหมือนว่าเขาจะมาเจอเราหรือไม่มาดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอตาย ขอตาย ขอตายหน่อย เออ โอเคนะ ผมตาย อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ ตายทุกคลิปเลยนะคะ พาร์ท 1 2 3 4 5 เนี่ย ตายทุกคลิปเลยนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย